បងអត់មានឈប់ពី Lazada ទៀតហង?
មានតា។
โอเค จากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะเขียนว่านะครับสร้างนะครับ ไอ ดี ผู้ใช้นะเพื่อนนะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเอารูปนะครับ เพื่อนนะก็เอารูปในเครื่องได้นะเพื่อนนะ เอารูปในเครื่องเรามาใส่ได้เป็นภาพโปรไฟล์นะเพื่อนนะ แต่ผมจะเอา รูปที่แบบว่า อยากเอารูปนะครับเพื่อนนะก็เอารูปในเครื่องได้นะเพื่อนนะ เอารูปในเครื่องเรามาใส่ได้เป็นภาพโปรไฟล์นะเพื่อนนะ แต่ผมจะเอา รูปที่แบบว่า อยากเอารูปก็เอารูปในเครื่อง
មានតា។